ก็ขอสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนโหลดเกม Terra Tech ผมไม่ได้เจอกันนานเพราะ ลืมอัดคลิป ไปเลยนะครับ และผมจะทิ้งลิงก์นี้ไว้ข้างใต้นะครับ อันนี้สำหรับคนไม่มีตังค์นะครับ นี่ครับ เข้ามาเว็บนี้นะครับ แล้วก็ กดนี่นะครับนี่ ลิงก์แรกนะครับ ที่จริงโหลดลิงก์ข้างล่างไหนๆก็ได้นะครับ แต่ว่า ผมแนะนำให้เป็นลิงก์นี้นะครับ ลิงก์ Mega กดเข้ามาแล้วอาจจะหน้านี้แล้วก็ คลิก here to download ถ้าของท่านไม่ได้เป็นมันก็จะเป็นแบบอื่น ก็ลองใช้ไปนะครับ แล้วก็มันจะเด้งหน้า Mega ขึ้นมานี่ครับ
วันนั้น
ถ้าใครม
พวกเราทุกคีนจะมีความสุขกันทั่วหน้า
ไอ รหัสของ Mega ก็กดตรงนี้นะครับ แต่ผมเคยลองสมัครแล้วผมสมัครไม่ได้ ผมเลยจะกดตรงนี้
แต่หลังจากนั้น
นี่ครับ แล้วก็
ไอ้ ก็กลายเป็นหมู่
ผมจะกลับมาตอนมัน
ถูกฝึกที่โหดที่สุดในกรม
โหลดเสร็จนะครับ
อาชีพหลักคือเป็นทหาร ส่วนอาชีพ
ก็โหลดจะเสร็จแล้วนะครับจะ99%แล้วนะครับ พอถ้าโหลดเสร็จแล้ว ให้กด save เราแบบนึงนะครับ
พรหมากลับไปใช้ชีวิตพอเพียงที่บ้านเกิด
มันใช้เวลาแป๊บเดียวไม่นานนะครับ
ด้วยการปลูกผักไร้สารพิษ
โอ้ยนี่ครับ
และปฏิบัติธรรมไปด้วยในขณะเดียวกัน
กดดาวน์โหลดอีกทีครับ เดี๋ยว ดาวน์โหลดแป๊บนึงครับ
อ้าว ตก น้ำหนอ
เดี๋ยวกลับมาอีกทีนะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับ
ไม่กล้ากดจ้ะ
เดี๋ยวผมไปดูตรงโฟลเดอร์ที่เก็บไว้ครับ
กองสั่งอะไรฉัน แต่ว่าฉันขอจากผู้กองอย่างหนึ่งได้ไหม
อ้าว หน้าเดสก์ท็อป
อะไรเหรอ ฉันขอ หอมแก้มผู้กองสักฟอดหนึ่งให้ชื่นใจได้ไหมจ๊ะ
นี่มันหน้าเดสก์ท็อปนี่
ไม่ได้ ไม่ได้ก็ไม่สนจะหอม จะไปไหนผู้กอง
นี่ครับ ย้ายมาตรงนี้ เดี๋ยว
ผู้กอง
แล้วก็ แตกไฟล์ตรงนี้ครับ
ได้ฟันหอมซะดีๆ ไม่ให้หอมหรอก โอ้ย แค่นี้ก็ต้องโกรธกันด้วย ฉันก็แค่อยากหอมผู้กองเฉยๆอะ แค่อยากดูแลเท่านั้นทำได้ไหม
ขอโทษกับเสียง ทีวีด้วยนะครับ นี่นะครับ พอเสร็จแล้วเข้าตรงนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็จะได้นี่มานะครับ เกม Terra Tech แบบดึง อ่านอันนี้นะครับ ไม่ต้องอ่านหมด แล้วก็ นี่ครับ เดี๋ยว แล้วก็ ย้ายไปหน้าเดสก์ท็อปที่ชาร์จครับ ย้ายไปหน้าที่เดสก์ท็อปนี่ครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อเดี๋ยว นี่ครับ แล้วก็พอเข้ามันเป็นอย่างนี้ครับ ให้ท่าน ปรับหน้าจออะไรได้เลยครับในตรงนี้ แล้วก็กด play นี่ครับ
อัปเดตสถานการณ์ร้อนเจาะลึกประเด็นข่าวเด็ดในเรื่องเด่นเย็นนี้ต่อด้วยรายการดาวินชีเกมถอดรหัส
มันจะขึ้นมาอย่างนี้แหละครับ
English on Tour ภาพยนตร์จีนสามก๊กจบแล้วช่วง
รอแป๊บ หนึ่งครับ
Flash News และละครเขี้ยวราชสีห์ค่ะ
นี่ ของผมมันอาจจะแหลกๆนิดนึงเพราะว่ามันไม่ดีเท่าไหร่ นี่ครับ ก็จะได้แล้วครับ
ค้นหาหลักฐานสอบขยายผลเอาผิดผู้ร่วมกันฆ่าน้องปอน
ก็วันนี้
เอาผิดคนข่มขู่พยานพรุ่งนี้เรียกสอบพ่อแม่ไบรท์มือแทงเพชรพวง
ผมขอ จบ คลิป
ตำรวจเร่งคลี่คีลายเหตุสะเทือนขวัญเมืองปทุมธานีเปิดวงจรปิดล่ามือ
เพ ยง เท่า นี้ ครับ